สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู่หูสู่คนครับมื้อนี้ หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนนะครับช่องอีสานคนไกลบ้านเนาะครับสิมาเฮ็ด คลิปแนะนำช่องพี่น้อง อีสานคนไกลบ้านเนาะครับ คือช่องอีสานคนไกลบ้านนี่ หนุ่มเมืองศรีเป็นคนศรีสะเกษเนาะครับ ส่วนสาวเมืองขอนแน่นอนครับเป็นคนขอนแก่นครับผม
ดีค่ะ
ช่องอีสานคนไกลบ้านนี่เกิดขึ้นมาได้จังใดวะติ ก็คือเฮานะครับเป็นคนอีสานเนาะครับมาหากินในต่างแดนพี่น้อง อีสานเนาะครับมาหากินในต่างแดนแล้วก็มีความคิดฮอดบ้านพี่น้อง แล้วก็พยายามสื่อความเป็นอีสานออกมาเนาะครับ ความเป็นอีสานถึงเฮาสิมาอยู่ต่างแดนเฮาก็คนอีสานคือเก่าแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็หนุ่มเมืองศรีกับสาวเมืองขอนนี่ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปเนาะครับผม เฮ็ดคลิปที่ออกอีสานอีสานเนาะพี่น้องอย่างเช่นการแล่นว่าวในเกาหลีจังซี่ เนี่ยครับก็คือการสื่อความเป็นอีสานเนาะพี่น้องหรือการหาอยู่หากิน หน้าหนาว หรือว่าหน้าร้อนจังซี่เฮาไปตกปลา ไปหาหอยเนาะครับเป็นคลิปหาหอยหาปูหาปลา หรือว่าสิเป็นคลิปไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องก็มีได้พี่น้องคลิปหาหน่อไม้พี่น้องติดตามเนาะครับผม แล้วก็สิมีหลายๆคลิป หรือว่าสิเป็นปลูกผักไทยจังซี่พี่น้องเดี๋ยวก็สิเอาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรือว่าการเฮ็ดงานปลูกสตอจังซี่หน้าหนาวก็ปลูกสตอเนาะพี่น้องเนาะก็สิเอาคลิปการปลูกสตอหรือว่าการเก็บสตอ ให้พี่น้องเบิ่ง อยู่นี่ก็สิเป็นปลูกผักรวมเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นพวก หอม กระเทียมเนาะครับผมก็สิมีการปลูกหอมปลูกกระเทียมแล้วก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งคือกันครับผมหรือว่าการ เก็บผลผลิตจังซี่เนาะพี่น้องเฮาก็สิได้ ลงให้พี่น้องเบิ่งครับแล้วก็ ผู้ใด อยากติดตามก็เข้าไปพิมพ์เข้าไปครับช่องอีสานคนไกลบ้านเนาะครับผม
เป็นกำลังใจให้
ก็สิเด้งขึ้นก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนเนี่ยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้บรรยากาศภายในเฮาครับพี่น้องกำลังเด็ดดอกเด็ดใบกันอยู่ครับผมนี่แหละครับการทำงานของ หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนครับหลังจากเก็บสตอตอนเช้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปติดตามก็สิเห็น
ใครติดตามก็จะเห็นบรรยากาศการ เก็บสตอตอนเช้านะครับการเฮ็ดงาน
งาน
นี่ครับสวนสตอพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าช่วงบ่ายนะครับผม ตอนเช้าเขาเก็บเรียบร้อย คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ก่อนครับผมอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับผมพิมพ์เข้าไปเลยครับ ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบักสตรอเบอรี่ครับเด็ดใบออกให้แล้ว มีแต่หน่วยหอยอ้นต้นเอ็นเต็นอยู่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับ อยากให้พี่ให้น้องมาเห็นเด้พี่น้องเบิ่งส้วมนี่ ดกครับ คุณครับพี่น้อง แมนหมดเลย สาวเมืองขอนเด็ดดอกพี่น้อง